สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ดูภาคหลักไปแล้วเราก็มาดูภาคเสริมกันนะฮะ เอ่อแต่จะว่าไปแล้วก็ไม่ได้ cast ภาคเสริมกัน มาภาคหนึ่งเลยนะฮะอ่ะในวันนี้นะเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Tournament Decision นะ ซึ่งเราอยู่กับคุณ คูฟูนะเล่นเป็น Nod นะครับ Nod สีเขียวนะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะ สู้กับคุณ บอดดี้นะเล่นเป็นโซคอมสีฟ้าอยู่ฝั่งขวาบนนะ อ่าโซคอมสีฟ้าเนี่ยมันก็จะดูไฮเทคขึ้นมานิดนึงนะฮะอ่า ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะอ่าเกมนี้อยู่ใน อ่าเป็นเกมภาคเสริมนะไม่ใช่ภาคหลักนะคนละภาคกันนะครับ ภาคหลักนี่ก็อะไรนะ Tiberium Wars นะฮะแต่ว่าภาคเสริมนี่ก็ Kane's Wrath นะฮะ mechanic ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะฮะอย่างเช่น unit ทหารช่างนะฮะหรือว่าตัว Engineer นะซึ่งฝั่ง Nod นี่จะเป็น Saboteur นะภาษาไทยก็คือนักก่อวินาศกรรมนะ อ่าเวลาจะยึดฐานเนี่ยมันจะมี delay สักพักนะแล้วมันถึงจะเข้าไปนะอ่า อย่างนี้นะผมแต่ว่าถ้าเป็นเกมภาคหลักนี่คือ อ่าเข้าถึงจุดปุ๊บคือเข้าเลยนะไม่มี delay นะไม่มีแบบไปนั่ง คุกเข่านะ <laughs> อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีฝั่งสีเขียวเปิดโรงรถมาแล้วนะเปิดเป็น buggy นะฮะรถจู่โจมเบานะผม Raider Buggy นะ อ่าชื่อภาษาไทยก็แปลว่ารถจู่โจมเบานะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้คำนี้นะแต่ว่าที่แน่นะครับ เป็น unit ที่เอาไว้ scout ได้ดีมากเลยนะอืมเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไวนะแต่ว่าจริงๆมี unit ที่ไวกว่านี้นะก็คือมอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์จู่โจมแต่ว่าเขาก็ไม่เล่นนะเขาเล่น buggy ก่อนนะ เข้ามา scout ดูนะครับอ่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะอ่า ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยทหารที่เดินอยู่บน สะพานนี้นี่คือต้องยิงไปแล้วนะอ่าอันนี้มันเป็นแค่ฉากประดับเฉยๆแล้วนะ อ๋อโอเคบันไดอยู่นี่นี่เองอ้าวฝั่งสีฟ้าขายทิ้งจนได้นะ ได้ไรเฟิลมาหนึ่งหน่วยนะหน่วยไรเฟิล Rifleman Squad Rifle Squad เออนั่นแหละ ตรงนี้ฝั่งสีฟ้าเปิดด้วยพิทบูนะครับส่งเข้ามา harass รถเก็บแร่นะ ตามสูตรเลยนะครับผม ฝั่งสีเขียวเปิดเป็น Scorpion นะเอามาเคาน์เตอร์นะครับจังหวะนี้โอ้โหยิงแตกไปแล้วเรียบร้อยอือหือ แล้วยังไงฮะพิทบูนี่มันยิงเป็นอาวุธประประเภทจรวดนะฮะจรวด missile นะซึ่ง มันได้ผลดีกับตัว ยานเกราะกับสิ่งก่อสร้างนะ แต่ว่าข้อเสียของพิทบูคือเลือดมันน้อยนะ <laughs> แค่นั้นแหละครับ เจอ Scorpion นี่ยังไงก็แพ้ทางอยู่แล้วนะ Scorpion นี่คือ unit ต่อต้านยานเกราะแบบเน้นๆเลยนะ ตอนนี้พิทบูถอยหลังยิงนะ เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ buggy แตกไหมไม่แตกนะ อ่า Scorpion เข้าสวมยังไงครับ โอเคต่างฝ่ายต่างถอยไม่ถอยนะฝั่งสีเขียวคือไล่ยิงเลยนะ เข้ามาเจอสาดกระสุนใส่ไปนิดนึงไม่พังนะครับแล้วก็พังในที่สุดนะฮะโอ้โห <coughs> ขออภัยนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะอ่ารักษาสุขภาพกันด้วยนะ ถ้าเสียงผมเปลี่ยนก็ขออภัยนะครับผม อ่า ตอนตอนนี้ก็รู้สึกมันมีเสลดอยู่ในลำคอนะ <laughs> มีเสมหะนะอ่า แต่ก็พอพูดได้อยู่นะครับอ่า ตอนนี้ฝั่งสีเขียวถอยแล้วนะ รถถังสกอร์เปียนนะ โอ้โห ถอยมาชนอะไรวะเนี่ย เสาไฟฟ้าปะ <laughs> อันนี้น่าจะอยู่ในเขต red zone นะ red หรือ yellow น่าจะ yellow นะ เพราะถ้า red zone เนี่ยมันต้องปนเปื้อนเยอะกว่านี้นะ คือสภาพแบบ ฉากดีๆอย่างนี้นี่ไม่มีให้เห็นแน่นอนนะ <laughs> อ่าแต่ถ้าเป็นบ้านเรือนแบบสภาพดีนี่ก็โอเค yellow แน่นอนนะ yellow zone โซนสีเหลืองนะ ตรงนี้ อืมอาคารหลังนี้ใหญ่ดีจัง ตรงนี้ว่ายังไงครับ buggy เข้ามา scout อีกแล้วนะ ฝั่งสีฟ้า อ่า โรงรถมาเล่น Predator นะ มียานเกราะลำเลียง เอ พี ซี ด้วยนะ แล้วก็มีรถเก็บเกี่ยวติดจรวดนะ อ่า สามารถยิงได้นะ ซึ่งรถเก็บเกี่ยวติดจรวดเนี่ยก็เป็น unit เฉพาะของฝั่ง SOCOM นะ อ่า gdi Faction หลักหรือว่า Steel Talon นี่ไม่มีนะ Steel Talon รู้สึกว่ามันจะเป็น เอ่อ รถเก็บแร่ที่เป็นบังเกอร์เนี่ยแหละมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็คือเอาทหารเข้าไปประจำการได้นะ อ่า แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเล่นกันหรอกนะฝั่ง Steel Talon อ่ะ ฝั่งสีเขียว ฝั่ง nod นะ ส่งรถจู่โจมเบาเข้ามา scout อีกแล้วนะ เจอพิทบูนะครับ ยิงเข้าไปดอกหนึ่งนะ อ่า อ่า แล้วมาจ้าเอกับท่าอากาศยานเรียบร้อยฮะ ตรงนี้เลยนี่ command command hub ปะ ผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ ไม่ ไม่ได้ <laughs> อ่า ศูนย์บัญชาการแหละ ตรงนี้ buggy ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่พังนะเนี่ย ว้าว แล้วตรงนี้ยังไงครับ อือหือ บ้านแตกเรียบร้อยครับ ทหารออกมาเจอปืนกลยิงแตกนะฮะ ยกฝูงนะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีฟ้ามีรถถัง Predator ด้วยนะ Predator แล้วข้างใน เอ พี ซี นี่เป็นอะไรครับ โอ้ หน่วย missile นะฮะ ล้วนๆเลยนะ อ่า นะครับ ก็ถือว่าเป็น composition ที่ดีนะ เพราะว่า เอ พี ซี นี่มันยิงปืนกลอยู่แล้วนะ เอาหน่วย missile ยัดเข้าไปจะได้ยิงต่อต้านยานเกราะได้ด้วยนะ จังหวะนี้ โอ้โห มาอย่างเยอะเลยนะ ฝั่งสีเขียว ยิง เอ พี ซี แตกไปแล้วนะ จังหวะนี้ โอ้โห อาวุธต่อต้านยานเกราะแบบเน้นๆเลยนะ ทั้ง Scorpion แล้วก็หน่วยทหารติดจรวดนะเนี่ย Rocket Militant Squad นะฮะ ชื่อยาวมากนะ วันนี้ Scorpion แตกไปอีกหนึ่งคันนะ โอ้โห จังหวะนี้ยังไงฮะ ฝั่งสี ฝั่งสีเขียวมี มีเครื่องบิน Venom นะฮะ ว้าว เอาแตกไปแล้ว Venom แสดงว่าเขาเล่น นี่ไงหอบังคับการบินนะ โอ้โห Air Tower ไม่ ไม่เพียง มาทุยแค่นั้นไม่พอนะ สถานีวิจัยเทคโนโลยีด้วยนะ เปิด tech tier สามแล้วนะ ฝั่งสีเขียวนะ ชัดเจนนะครับว่าเขาจะเล่น เอ่อ อะไรนะ น่าจะเล่น Redeemer แหละ คือยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วนะ เกมภาคเสริมนะ เล่น Epic Unit นะ แล้วตรงนี้ โอ้ เอางี้เลยนะ ฝั่งสีฟ้านะ Hammerhead นะฮะ ว่าแต่รับทหารอะไรขึ้นไปแล้วบิน บินไปไหนวะเนี่ย ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ ตรงนี้ อือหือ จรวดเจอกับจรวด อะ จุกหลบได้นะฮะ Hammerhead นี่เป็น unit ที่สามารถ อ่า ทำตัวเป็นบังเกอร์บินได้นะ อ่า แล้วข้างในนี้มีโซน โซน Raider นะ unit ของฝ่าย SOCOM นะ อืม ใช้อาวุธยิง อ่า อะไรนะ ยิงลูกระเบิดนะ ความสามารถจำเจ็ด ทหารราบติดเกราะได้เปรียบทหารราบและยานพาหนะ เออ นั่นแหละนะ เอาไว้เคลียร์ unit นะ ไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไป เอ่อ ถล่มสิ่งก่อสร้างสักเท่าไหร่นะ ความสามารถจำเจ็ด เรียกยานขนส่งจรวด จรวด missile ยิงจากบ่า อ๋อ anti-air ด้วยนะเนี่ย ปืนคลื่นเสียง ปืนคลื่นเสียง อะไรคือปืนคลื่นเสียง อัปเกรด ชุดเสริมพลังชีวิต ชุดตรวจจับ อ๋อ ชุดตรวจจับ เดี๋ยวนะ ไหนวะ scanner pack เพิ่มระยะมองเห็นค้นหา unit ล่องหนในรัศมีใกล้ๆ นั่นแหละ detector นะ ตรงนี้อะไรเนี่ย Hammer โอ้โห เข้ามาสภาพแบบยับเยินนะ จังหวะนี้ อือหือ ยิงเข้าไปแตกบึ้ม โอ้โห Emissary ยังไม่ทันได้กลางเลยนะเนี่ย จะมา เอ่อ เปิดพื้นที่ก่อสร้างนะ ไม่ทันนะ ถูก Hammerhead เก็บไปก่อนนะ โอ้โห Hammerhead ที่ข้างในมี Zone Raider นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายนะเนี่ย อ่า อย่างที่ผมบอกนะ Hammerhead มันคือบังเกอร์บินได้นะผม แล้วมันจุทหาร จุทหารได้กี่ ได้กี่หน่วย น่าจะสามมั้ง อ่า เอ้ย หน่วยเดียวดิ อ่า นะฮะ เรือจะสามหน่วยอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เริ่มไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้ Hammerhead แตกเรียบร้อยครับ ทหารที่อยู่ข้างในก็ตายไปด้วยนะ ไม่มีการดีดตัวมานะ <laughs> โอ้ รถถังล่องหนนะครับ หน่วย Hit and Run นะ รถถังยิงแล้วหนีได้เปรียบกับยานพาหนะและอากาศยานนะ ยิงออกมาในอย่างเยอะเลยนะครับ พังแล้วนะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย ป้อม missile เอาไว้ต่อต้านอากาศยานนี่ไง อาคารวิศวกรรมหุ่นพิฆาต Redeemer นะ กำลังมานะ จังหวะนี้ เอ็ม ซี วี พับเก็บนะครับ จะไปกลางตรงไหนมิทราบนะ ที่แน่ๆนะครับ มาแล้วครับ Redeemer นะ อื้อหือ มาอย่างอลังการเลยนะ Epic Unit ของฝั่ง Nod นะ Redeemer has risen. นะ Redeemer ผงาดขึ้นมาแล้วนะ แล้วฝั่งสีฟ้าว่ายังไงครับ Reclamator Hub มาไหม ยังไม่มานะ ตรงนี้มีคลังแสงด้วย อุ๊ย อัปเกรดชุดสนาม Tiberium อ๋อ อัปเกรดชุดสนาม Tiberium ให้กับทหารหน่วยจรวด missile หน่วยมือระเบิดเพิ่มเกราะและพลังชีวิต ลดความเสียหายที่ได้จากการอยู่ท่ามกลาง Tiberium แค่ลดความเสียหายนะ ไม่ใช่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่มีภูมิต้านทานนะ อ่า คือไปยืนอยู่บนแร่เนี่ยเลือดก็ลดเหมือนเดิมนะ แค่มันลด ลดน้อยลงนะ อ่า ตรงนี้ยังไงเนี่ย Hammerhead โอ้โห เข้ามาซ่อมแซม อื้อหือ เราไปสร้างเพิ่มหน่อยฮะ อ๋อ ได้แค่สามลำก็พอนะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีฟ้านะ แต่ตอนนี้สีสีแดงอะไรวะ สีเขียวเขามี Redeemer แล้วนะ ข้างในนี่ยัด Engineer ใหญ่เข้าไป ยัด Engineer ใส่เข้าไปสองคน เออนะ Engineer เอ่อ Saboteur นั่นแหละนะ นักก่อวินาศกรรม ก่อวินาศกรรมแล้วก็ทำตัวเป็นทหารช่างด้วยนะ แล้วยังไงครับ อ่า เลาะตีนเขามานะ ลงมานะจุดนี้นะครับ โอ้ เอ็ม ซี วี อยู่นี่นี่เองนะ นึกว่าขายทิ้งไปแล้วนะ ไหนดูซิ รู้สึกว่าพื้นมันจะไม่แตะพื้น มันจะไม่แตะพื้นดินนะเนี่ย อ่า ตรงนี้กดอะไรมาต่อไหม ยังไม่มานะ ตรงนี้ฝั่งสีฟ้า อื้อ อะไรร่วงไปครับ ดูไม่ทัน ดูไม่ออกนะ อ่า แต่ที่แน่ๆฝั่งสีฟ้านี่คือ กองทัพอย่างหนาแน่นเลยนะ โอ้ พิทบูมี เอ่อ ปืนครกแล้วด้วยนะฮะ ติดตั้งปืนครกพิสัยไกลบนพิทบูนะฮะ ตรงนี้ครับ เครื่องสร้างความคลั่งนะ skill ของตัว Redeemer นะ ทำให้ศัตรูในพื้นที่เป้าหมายจะโจมตีพวกเดียวกันนั่นแหละนะฮะ อืม อ่า ตรงนี้ยังไงครับ โอ้โห เอ็ม พี เข้าไปอย่างดุเดือดนะ ป้อมปืนกลซะด้วยนะ เอาไว้ต่อต้านทหารราบนะ อื้อหือ แล้วตรงนี้ Redeemer สไนเข้าไปไหม โอ้โห อี เอ็ม พี อีกแล้วนะครับ ฝั่งสีเขียว สตันไปเลยนะ จังหวะนี้ อ่า เรียกเครื่องบินมาทิ้งกับระเบิดนะ แล้ว Redeemer แข็งไปด้วยนะ อ่า มาแล้วครับ ทำงานต่อได้แล้ว ตรงนี้ป้อมปืนกลเพิ่มเติม โอ้ ฝั่งสีเขียวมี อ่า รถถังล่องหนเข้ามาสมทบนะฮะ แต่จะยังไงต่อแล้วครับ ไม่ได้ส่งเข้าไปนะ อ่า ถอยกลับออกมาก่อนนะ จังหวะนี้ แล้วตรงนี้ไงครับ Hammerhead โอ้โห ยิงรถเก็บแร่ ระเบิดตูมเรียบร้อยนะ Hammerhead เข้ามารถถังล่องหนเข้ามายิงจรวดอัดเข้าไปแตกหนึ่งนะ รอดไปหนึ่งนะครับ โอ้โห ตายศพตกลงมาที่บน อ่า ภูเขาพอดีนะ สวยงามมากนะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีฟ้า ยังไม่เล่น Epic Unit นะ ยังไม่ได้เล่น อ่า อ๋อ นี่ไงมาแล้ว ศูนย์ฟื้นฟูสภาพนะฮะ Reclamator Hub นะฮะ ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะ นึกว่าจะไม่เล่นซะแล้วนะ อ่า สุดท้ายก็มานะครับผม เราจะได้เห็นรถถัง มาฟ แล้วนะฮะ Epic Unit ของฝั่ง gdi นะครับผม เป็นโรงงานที่สร้าง unit อยู่ใต้ดินนะ แล้วเวลาปล่อยเนี่ยก็จะ อ่า หลังคามันก็จะผุดขึ้นมานะ <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะ คอยดู อ่า ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเขียว Redeemer ตัวใหม่ออกมาแล้วนะ เครื่องสร้างความคลั่งใช้อีกแล้วนะ ฝั่งสีฟ้า unit โจมตีพวกเดียวกันไปแล้วนะ สักพักหนึ่งอะ อยู่แค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ตรงนี้ยังไงครับ มาแล้วครับ มาฟมาแล้วนะ นี่ไง มันก็จะผุดขึ้นมานะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย unit ออกมานะ อ่า มาแล้วครับ มาฟ เอาระยะเข้าไปนะ น่าจะเป็น Grenadier มั้ง เมื่อกี้ แต่จริงๆนี่ควรยัด Engineer เข้าไปนะ ควรยัด Engineer เข้าไปก่อนที่จะส่งออกไปปฏิบัติภารกิจนะ อื้อหือ ไม่ได้นะเนี่ย มี Engineer อ่ะ วิ่งตามมานะครับ สองคนเลยนะ โอ้โห Engineer เนี่ย มันจะทำให้ตัว Marv เนี่ยสามารถ regen เลือดได้นะ อ่า นะครับนี่ โซน Raider ป้อมปืนพลังคลื่นเสียง อ๋อ พลระเบิดป้อมระเบิด sniper ฐาน sniper วิศวกรซ่อมแซมตัวเองปืนพลจรวดปืนจรวดพลไรเฟิลป้อมปืน ป้อมปืนเฉยๆนะ ตรงนี้สุดท้ายแล้ว Hammer ก็ไม่รอดนะ ร่วงนะครับผม <laughs> แต่ตรงนี้ล่ะว่าไง โอ้โห อย่างแน่นหนาเลยนะ ฝั่งสีเขียวนะครับ พร้อมเผด็จศึกนะ มีรถถัง Spectre มาด้วยนะ เป็นหน่วยปืนใหญ่นะ Artillery Unit นะ ปืนใหญ่ล่องหนด้วยนะ ได้เปรียบสิ่งก่อสร้างนะครับผม ยิงไหม ยังไม่ยิงนะ ถอยกลับมา อ่ะ ตรงนี้ <coughs> จะพูดอะไรวะ อ๋อ Redeemer ยิงไกลมากนะ โอเค พังเรียบร้อย ทหารต้องออกมานะ เข้ามาที่หลังนี้ต่อ อื้อหือ Redeemer ได้เปรียบกับทุก unit โอ้โห อย่างนี้เลย แล้วฝั่งสีฟ้ายังไงครับ โจมตีแล้วนะ ยิงปืนครกใส่ Redeemer ไปก่อนนะ ตรงนี้ อื้อหือ แล้ว โอ้โห มี เอ่อ มือระเบิดด้วยนะ แล้วมือระเบิดนี่มันมี skill ยิง อี เอ็ม พี นะ อ้าว โอ้โห ตาย ตายยกฝูงนะ ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียว โรยกับระเบิดนะ โอ้โห สีเขียวมี Spectre ด้วยนะ คอยยิงจากระยะไกลนะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีฟ้านี่คือเสียกองทัพทหารไปอย่างเยอะนะ ต้องถอยกลับนะครับ อ่า เข้ามาตรงนี้นะครับ จุดยุทธศาสตร์อย่างงดงามนะ งดงามอะไรวะ จุดยุทธศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์ที่ดีเลยแหละ ลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> ขออภัยนะ อ่า แต่จะสู้ไหวไหมครับ ฝั่งสีฟ้ายุบฐานหนีนะครับ อ่า ตรงนี้สถานีก่อสร้างไม่ทราบว่ากดอะไรมานะ ต้องรีบวางแล้วก็ย้าย เอ็ม ซี วี หนีนะ ถ้าไม่งั้นในพังนะ ในขณะเดียวกันฝั่งสีฟ้าก็ส่งพิทบูเข้ามา harass นะ เข้ามาป่วนนะครับผม อ่า เจอยานรบเวนอม ผมว่าเวนอมนี่เอาไม่ เอาไม่ไหวอ่ะ เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ โอ้โห ยิงปืนคกระยะประชิด สุดยอดมากนะ อ่า สุดท้ายแล้ว สีเขียวกระจุยกระจายนะ อ่า แล้วตรงนี้ อ้าว พิทบูแตกสอง อันนี้น่าจะแตกเพราะว่าโดน splash damage ปะ น่าจะใช่ละมั้งนะ จังหวะนี้ยังไงฮะ หน่วย missile โอ้โห ถูกยิง ไม่น่ารอดแล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้าขาย เอ็ม ซี วี ทิ้งแล้วนะ ได้ Engineer ออกมา เอาตายไปแล้วเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ โอ้โห สีฟ้าคือไม่กลับไปกันบ้านเลยนะ ยอม base trade นะครับ โอ้โห มาฟ อ้อมมาอย่างนี้เลยนะ อย่างไกลนะ base trade นะครับ อย่างที่บอกไปนะ วัดใจกันเลยนะ ใครจะพังก่อนนะผม แลกฐานกันนะ จังหวะนี้มาฟเข้ามาพัง Obelisk of Light ไปหนึ่งเสานะ เหลืออีกหนึ่งเสานะ อ่า ป้อมปราการแห่งแสงแหละนะฮะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Obelisk of Light นะฮะ ตรงนี้เข้ามาเจอทหารยิง อัดเข้าไป จังหวะนี้ยังไงครับ ระเบิดหลอนประสาทใช่ไหม ขว้างระเบิดภาพหลอนเออนั่นแหละ ไม่โดนใครเลยนะเมื่อกี้ แต่ที่แน่ๆนะครับ จังหวะนี้มาร์ค อื้อหือ เลือดก็ลดลงไปเรื่อยๆนะ ส่วนฝั่งสีเขียวตรงนี้ว่าไงครับ Redeemer ยังอยู่นะ ยังไม่เคลื่อนนะ หุ่นยนต์สี่ขาที่สามารถหมุนติ้วๆได้นะเมื่อกี้ อ่า อ่า เคลื่อนทับแล้วนะครับจังหวะนี้ แล้วจะไปไหนครับมิทราบแต่ที่แน่ๆตรงนี้ฝั่งสีฟ้า โอ้โหทำไมสิ่งก่อสร้างหายไปเยอะจัง ขายทิ้งเหรอฮะเนี่ย ไม่น่าจะมีตังค์เหลือนะ ขายทิ้งเอาเงินมาสร้างกองทัพนะ จะไหวเลยครับลักษณะนี้ แล้วตอนนี้มาฟกำลังจะพังด้วยนะ โอ้โห มีอ่ะ หุ่นสงครามอวตารนะครับ ออกมายิงมาฟ มาฟแตกเรียบร้อยครับผม ไม่รอดนะ เอ้า คุณวอตดี้ อ๋อ กดยอมแพ้นะ โอ้โห ถ้าไม่กดเนี่ยก็จะสู้ต่อนะฮะ แต่ก็เข้าใจได้นะ สภาพแบบฐานวอตดี้คุณยับเยินซะขนาดนี้นะ คือยังไงก็สู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะ อ่ะ สรุปนะครับ อ่ะ มาดูกันนะ unit โปรดนะ ฝั่งสีฟ้านะครับ คุณวอตดี้ก็คือหน่วย missile นะ คุณคูฟู ฝั่งสีเขียวก็คือหน่วยทหารติดจรวดนะ อย่างเยอะเลยนะครับ อ่ะ จำนวน unit นะ คุณวอตดี้ โอ้โห มาอย่างนี้เลยนะ อ่ะ ช่วงท้ายเกมในฝั่งคุณคูฟูนี่คืออย่างเยอะเลยนะ สิ่งก่อสร้างฝั่งสีเขียวก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะ ทรัพยากรสีเขียวก็เยอะเช่นกันนะ แต่ว่าช่วงนี้นี่จะมี อันนี้ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่พิทบูเข้ามา harass ไปแป๊บหนึ่งนะ อ่า ทำให้เก็บแร่ได้ยากนะ อ่า นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณคูฟูฝั่งสีเขียวนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ